ลูกหมู นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
นี่ปีเตอร์ถามไม่ได้ยินหรือไงแกมาที่นี่ได้ยังไง
น้องดาววีคิดสมาย
ฉันเนี่ยแหละค่ะเป็นคนพาลูกหมูมา
คุณวา
ว้า นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
นะคะคุณวาเนื้อทองขอความกรุณาให้คุณวามาเป็นหุ้นส่วนบริษัทเนื้อทองเถอะนะคะเนื้อทองไม่มีที่พึ่งแล้วจริงๆค่ะ นอกจากคุณวา
แล้วถ้าวาจะบอกว่า วายังไม่สะดวกเหรอคะคุณเนื้อทอง
โธ่ คุณวาคะคุณวาเป็นนักธุรกิจชื่อดัง มีเงินเป็นกอบเป็นกำคุณวาจะไม่สะดวกจริงๆหรอคะ เนื้อทองต้องการความช่วยเหลือจากคุณวาจริงๆนะคะ เอกสารเนื้อทองก็เตรียมให้ทุกอย่างแล้ว เหลือแค่คุณวายื่นมือมาช่วยตอบรับเนื้อทอง มันก็จะเป็นพระคุณกับเนื้อทองมากแล้วล่ะค่ะ นะคะเนื้อทองต้องการเงินมาหมุนจริงๆค่ะ จะให้เนื้อทองกราบก็ได้นะคะเนื้อทองขอร้อง
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นหรอกค่ะคุณเนื้อทอง
ก็เนื้อทองไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆนี่คะ
ก็ได้ค่ะ ฉันตกลงร่วมเป็นหุ้นส่วนกับคุณก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวาเนื้อทองจะไม่ลืมบุญคุณคุณวาเลยนะคะ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวเรานัดทำสัญญากันนะคะคุณวาเนื้อทองจัดเตรียมให้ทุกอย่างเลยค่ะคุณวาแค่เซ็นอย่างเดียว
ค่ะได้ค่ะ
ลูกหมู อ้าว อยู่นี่นี่เอง
มีอะไรคะคุณ
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่คิดถึง โห ทำไมวันนี้เตรียมอาหารเต็มโต๊ะเลยล่ะ เรามีกันแค่สองคนจะกินกันหมดแล้วเนี่ย
วันนี้วาจะไปกินข้าวบ้านเราค่ะปีเตอร์ ลูกหมูชวนวามา ปีเตอร์คงไม่ว่าอะไรเนาะ
ผมจะไปว่าอะไรคุณล่ะครับเพื่อนคุณมาผมก็ต้องต้อนรับสิ
ขอบคุณคุณนะคะ ที่ตามใจลูกหมูทุกอย่างเลย
ถ้าไม่ให้ผมตามใจภรรยาผมแล้วจะให้ผมตามใจใครล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ ลูกหมูรักคุณที่สุดในโลกเลยค่ะ
ผมก็รักคุณเหมือนกันครับลูกหมู
แหมแหมแหม หวานกันจังเลยนะ ฉันเข้ามาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทะลึ่งว่า แล้วแกเสร็จธุระแล้วเหรอ ไวกว่าที่คิดนะเนี่ย
เสร็จตั้งแต่บ่ายแล้ว นี่ฉันซื้อของกินมาแจมด้วยนะ ไก่ย่างเจ้าโปรดของพวกเราตอนสมัยเรียนไง
หูยรู้ใจฉันจริงๆเลยนะว่า
มาว่าเดี๋ยวฉันจะไปจัดใส่จานให้ เธออยู่กับลูกหมูไปนี่แหละแป๊บเดียว
อืมขอบใจมาก แกนี่โชคดีจังเลยนะลูกหมู ได้สามีดี เป็นลาภอันประเสริฐ
พอเลย เลิกอวย เดี๋ยวฉันตักข้าวให้
ขอบใจจ้ะ เอาเยอะๆเลยนะ ช่วงนี้ฉันเครียด
จ้า พอไหม
พอพอ
โอเค อ่ะ
ขอบใจจ้ะ หูยกับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
ไก่ย่างร้อนๆมาแล้วครับสาว
ขอบคุณค่ะคุณ นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวฉันตักข้าวให้
ๆครับ
นี่ค่ะคุณ พอไหมคะ
พอแล้วครับเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวเติมเพิ่ม
เอาเลยวะไม่ต้องเกรงใจนะ นี่ค่ะ ของโปรดคุณที่คุณชอบ
ขอบคุณครับ หืม อร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
อร่อยก็กินเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ กินผักด้วย
ขอบคุณครับ
อร่อยขนาดนี้ ฉันขอมากินทุกวันได้ไหมอ่ะ
ได้เสมอ จะมาตอนไหนก็มาได้เลย เอานี่ ชิมอันนี้หรือยัง
ถ้าคุณวาอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็เซ็นข้างล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ คุณเนื้อทอง
ยินดีที่ได้ร่วมงานอย่างเป็นทางการนะคะคุณวา
ค่ะ
เออคุณวาคะ
คะ
ขอโทษนะคะ มันอาจจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่ไหนๆเราก็ทำธุรกิจร่วมกันแล้ว คือว่า อีกไม่กี่วันน้าทองจะแต่งงานนะคะ นี่เป็นการ์ดแต่งงานของน้าทองค่ะ ยังไงน้าทองขอเชิญคุณวามาร่วมเป็นแขกในงานด้วยนะคะ
ค่ะคุณเนื้อทอง ฉันดีใจด้วยนะคะ ไว้ถ้าฉันไม่ได้ติดธุระอะไร ฉันจะไปร่วมงานค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวา
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่รับสายเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลูกหมู ลูกหมู อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ทำไมบ้านเงียบๆจัง ลูกหมู
เอ้า วา
เป็นอะไรเนี่ย เรียกตั้งนาน ทำไมไม่ได้ยิน
โทษที พอดีฉันโทรศัพท์อยู่น่ะ ก็เลยไม่ได้ยิน
เป็นอะไรลูกหมู ทำไมหน้าตาแกดูไม่สดชื่นเลย แล้วนี่แกอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ปีเตอร์ไปไหนล่ะ ไม่อยู่บ้านหรือไง
เขาไม่อยู่หรอก
เอ้า วันนี้ไม่ใช่วันหยุดเหรอ ปกติฉันเห็นหยุดนี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ได้บอกอะไรฉันเลย
มีอะไรหรือเปล่าลูกหมู เธอสองคนยังรักกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ฉันยังเหมือนเดิมว่า แต่ปีเตอร์ ไม่แน่ ช่วงนี้ปีเตอร์เปลี่ยนไปมาก กลับบ้านดึกทุกวัน ข้าวก็ไม่กินพร้อมกัน ไม่มีเวลาให้ โทรไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ติดสาย หรือว่า ฉันไม่สำคัญกับเขาแล้วนะวา
แกคิดมากไปแล้วลูกหมู เอาน่าปีเตอร์เขาคงงานยุ่ง ปีเตอร์รักแกจะตาย อย่าคิดมากเลย แกเป็นภรรยาที่ดี ยังไงปีเตอร์เขาก็ให้ความสำคัญกับแกอยู่แล้ว มามาเลิกจ๋อย แล้วมาทำตัวให้สดใสดีกว่านะ ดูสิเนี่ย คิดมากจนหน้าโทรมหมดแล้ว
อืม ก็จริงของเธอ ฉันจะพยายามไม่คิดมากแล้วกันนะ
เออลูกหมู พอดีเลย นี่ ฉันถูกเชิญไปงานแต่งจากคนที่กำลังจะร่วมธุรกิจกัน แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ไปคนเดียวมันเหงา
ไม่เอาอ่ะ แกไปเลย
นะนะ ไปเป็นเพื่อนหน่อย ไปเปิดหูเปิดตาบ้าง จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากอยู่แบบนี้ ไว้เสร็จงานแต่งเราก็ไปเที่ยวกันต่อจอยๆไปนะแก ไปเป็นเพื่อนฉันนะ
อ่ะ ไปก็ไป
โอเคเลย
เนื้อทองหุ้นส่วนของคุณก็ว่างั้นเหรอ
ใช่ค่ะ คุณวาคะเรานี่ลูกหมูเป็นเพื่อนกับคุณวาเหรอคะ
ใช่ และลูกหมูก็เป็นเพื่อนที่ฉันรักมากด้วย ถ้าใครมาทำให้เพื่อนฉันเจ็บ มันต้องเจ็บยิ่งกว่า
เล่นละครตบตาเก่ง ทำก็ได้ลงคอนะปีเตอร์
ลูกหมูผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ คือ ผม
พอเถอะเลิกแข คุณคะ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าเจ้าบ่าวของคุณจะเป็นคนเดียวกับสามีเพื่อนฉัน ถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่แรก ฉันคงไม่เซ็นร่วมธุรกิจกับคนผิดศีลอย่างคุณหรอก
คุณวาเจนก่อนนะคะ เรื่องนี้แล้วทองไม่ผิดนะคะ คนที่ผิดคือยายลูกหมูต่างหาก ยายลูกหมูมาทำตัวน่าเบื่อเอง คุณปีเตอร์ก็เลยมาเลือกน้าทองค่ะ
ใช่ลูกหมูถ้าคุณขยันบริหารเสน่ห์กับสามีหน่อยผมคงไม่ต้องนอกใจคุณแบบนี้หรอก
ทุเรศ กล้าพูดออกมาได้ยังไงไม่อายคน คนนอกใจก็คือนอกใจ อย่ามาโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น เพราะจริงๆแล้ว มันเป็นความไม่รู้จักพอ ของคุณกับชู้คุณต่างหาก
คุณเนื้อทอง ฉันขอยกเลิกการเป็นหุ้นส่วนกับคุณทั้งหมด แล้วต่อจากนี้ บริษัทคุณกับบริษัทฉันจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแม้แต่อย่างเดียว
คุณวา ไม่ได้นะคะคุณวาถ้าทำแบบนั้นน้าทองเดือดร้อนแน่เลยค่ะ
เนื้อทองจะเดือดร้อนอะไรเห็นไหมเนี่ยสอบเต็มเลย
ฉันเช่ามา ฉันก็ลองเงินจากคุณวานี่แหละ คุณวาอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
ปีเตอร์ คุณกล้าทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ คุณก็ต้องกล้ารับผลของมัน ฉัน จะฟ้องหย่าคุณ และเรียกค่าเสียหาย10 ล้าน
10 ล้าน เนื้อทอง แย่แล้วคุณ
เตรียมเงินไว้ด้วยล่ะ ฉันจะช่วยเพื่อนฉันสู้คดีจนถึงที่สุด
ไปกันเถอะวา อยู่ตรงนี้แล้วมันจะกลิ่นคนเลว
ไปฉันบอกแล้วลูกหมูว่าสามีที่ดีคือสามีใหม่ ไปเถอะ
ลูกหมู ลูกหมู เนื้อทองเป็นเพราะคุณนั่นแหละทำไมไม่แจกให้ดีๆไปแจกการมั่วซั่วกันได้ยังไงอะ
เพราะคุณนั่นแหละทำไมไม่บอกฉันว่าคุณวางเพื่อนกับเจ๊ลูกหมู
นี่ทั้งหมดก็เป็นเพราะความซื่อบื้อของเธอนั่นแหละ
เอ้าไอ้ปีเตอร์
โถ่เอ้ยแล้วเธอจะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่ายค่าฟ้องร้องล่ะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าเจ้าชู้เลย หมู
ดีฉันบอกเลยว่าหอม เฮ้ย
เฮ้ย
เสียวคอข่อยไปใส่น่ะเอาขึ้นมาดูดีนะเฮ้ย
ส้มตำฉันอยู่ในนั้นเอาคืนมา
เฮ้ย เฮ้ยเอาของขโมยไปไหนจังไหนเนี่ยมันคอข่อยได้
นั่นคนทำมาหากินของเขานะ เอามาคืนไม่งั้นแจ้งความแน่
ออกมาเดี๋ยวนี้นะหัวขโมย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีว่ามีแม่ยิ่งขโมยโคกข่อยแล้วก็เลยเข้ามาในนี้นะคะ
ขโมยครกเหรอคะ
เจ ฉันว่ามันแปลกๆ
อืม เจก็ว่าคือกัน
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นใครอ่ะ มาทำอะไรที่หน้าบ้านฉันเต็มไปหมด
พอดีน้องฝนเอาครกแม่ค้ามานะจ๊ะ แม่ค้าเขาก็เลยมาตาม
แล้วไปเอาของเขามาทำไมคืนเขาไปสิ อ่ะ และนี่ใครให้แกออกมาข้างนอก ฮะ กลับเข้ามานี่เลย
อ๋อจ้าตำบักหุ่งเพชรโคกนึงเนาะเดี๋ยวเจมาให้ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ สรุปว่าสิบอกพวกเฮาได้ละบอกว่ามันเกิดอีหยังขึ้น
นั่นแน่แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครไซถึงมีรอยช้ำเต็มตัวไปเม็ด เอ้า นี่เธอพูดไม่ได้หรือ
แม่ยิ่งผู้นั้นเป็นเอื้อยโต แล้วเพิ่นไปถึงอีหยังมา
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ห้ามคุยกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น ทำไมไม่ฟังฉัน ฮะ
แต่เขาเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ
เพื่อนบ้านก็ไม่ได้
ฉันเจ็บนะพี่เตอร์
แกห้ามคุยกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น ห้ามออกไปเจอโลกภายนอกได้เลยยิ่งดี จำไว้
ใส่ชีวิตของพวกเธอสองคนต้องไปเจอไอ้ผู้ชายชั่วพันนานด้วย
บ่เป็นอย่างเด้อ เดี๋ยวเฮาสองคนสิซอยเอื้อยตัวเอง
เจ แล้วเราอีช่วยเพื่อ
การสิจัดการคนซัวเนี่ยมันต้องเฮ็ดให้เนียนแหน่จักหน่อย
ส้มตำร้านไหนเนี่ยแม่ค้าตำแซ่บจริงๆ
ได้พ้นดีเกินคาดเลยแฮะ เอาพือต่อดีเจ
เฮาก็ต้องไปซอยคนต้นเขาไง คุณ
เฮ้ยคุณ
นี่มันอะไรกันคะ เข้ามาได้ไง
ช้างเหลืองนั่นก่อนเถอะค่ะ เอาเป็นว่าเรามาช่วยคุณแล้ว
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เฮ้ย นี่พวกแกมาทำอะไรที่นี่ แล้วมัดฉันไว้ทำไมเนี่ย ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
บอสิปล่อยทำให้ตีไม่ยิ่งแบบนี้อีกนี่ติบอมีทางดอก
แล้วจะทำไม นี่มันเรื่องของครอบครัวฉัน แกอย่ามายุ่ง
ไม่ยุ่งไม่ได้ คนเลวอย่างแกมันต้องติดคุกเท่านั้น
ถึงจะเป็นเรื่องในครอบครัว แต่ถ้ามีการใช้ความรุนแรง ผมก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ขอเชิญคุณไปโรงพักด้วยครับ
เฮ้ย นี่ปล่อยฉันนะ ถ้าฉันออกมาได้เมื่อไหร่ พวกแกโดนดีแน่
บ่มีทางได้ออกมาดอก คุณตำรวจคะ จับมันขังลืมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คนพันนี้ไม่ควรได้รับโอกาสแก้ตัว
เชิญครับ
ต้นข้าวต้นข้าวชีวิตด้วย ต้นข้าว พี่ไม่อยากติดคุกต้นข้าว
นิ่ง
ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ ไม่อย่างนั้นฉันคง
บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่ว่าคนสิซอยคุณอีหลี ก็คือน้องสาวคุณนั่นล่ะค่ะ
น้องเศร้าคนรักคุณมากเลยนะคะ ไม่งั้นคงไม่ห้าวิธีช่วยพนีหรอก
ขอบใจมากเลยนะฝนที่ช่วยพี่ พี่สัญญาว่าต่อไปนี้พี่จะเข้มแข็ง แล้วก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพี่ได้อีกแล้ว
นี่แหละนะ อย่าเอาคำว่ารักมาเป็นเครื่องมือในการทำร้ายกัน ถ้าเรารักกับใคร จะต้องไม่ทำร้ายกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง คนที่บอกว่ารักแล้วยังทำร้าย คนนั้นคือคนที่รักแต่ตัวเอง คนจำพวกนี้ ต่อให้เวรกรรมไม่ตามสนอง ก็จะต้องถูกกฎหมายตามสนองอยู่ดี